สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อ้วนชวนคุยนะคะ วันนี้แม่อ้วนก็พามาวัดนะคะ วันนี้วันพระนะคะ อ้วนก็เลยพาเพื่อนๆมาดูว่า วัดแถวนี้เขาใส่บาตรทำบุญกันแบบไหนนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น โต๊ะใส่บาตรข้าวนะคะ แถวนี้จะเป็นกับข้าวนะคะ แต่แถวนี้จะเป็นขนมนะคะ นี่นะคะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ คนมาทำบุญใส่บาตรเยอะนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ คนมาทำบุญเยอะนะคะเพื่อนๆ คนไทยนะคะ นับถือศาสนาพุทธเป็นหลักอยู่แล้ว เราก็มาช่วยกันทำนุบำรุงพระศาสนานะคะ ด้วยการทำบุญตักบาตร แม้ว่าอาจจะพูดเบาหน่อยนะคะ เพราะว่าคนเยอะค่ะ เกรงใจเขา นี่นะคะ เขาใส่บาตรข้าวกัน นี่นะคะ เยอะนะคะ โต๊ะนี้ก็เป็นอาหารคาวนะคะ โต๊ะนี้ก็เป็นอาหารหวาน ค่ะเพื่อนๆ แสงมันสะท้อนนะคะ ด้านนี้ก็จะมีต้นพระป่า อันนี้ก็จะเป็น กล่องที่ใส่ ทำนุบำรุงวัดนะคะ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าซ่อมแซมบูรณะ อันนี้ก็จะทำโรงหีบศพ เพื่อนที่ไม่มีญาตินะคะ หรือว่าซื้อน้ำมันเวลาเผาศพนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในศาลานะคะเพื่อนๆ มาถึงเราก็ต้องมากราบพระก่อน แล้วก็ไปใส่บาตรนะคะเพื่อนๆแม่อ้วนก็ขอ จบคลิปไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ พอดีมีคุณป้าคุณลุงก็รอไหว้พระอยู่ ไม่รบกวนเวลาท่านแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาชมแล้วช่วยกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แม่อ้วนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ